ออกเดินทางกันแล้วนะครับ เราเดินทางไปกันที่บุรีรัมย์นะครับ ไปบุรีรัมย์ติ เอาไปบุรีรัมย์เด้อพี่น้องเด้อ ป๊าด ข้าวอิหยังน้อยามนี้ เขาเอิ้นว่าข้าวอิหยังพี่น้องครับ ปลูก เพิ่นปลูกยามนี้ เราเป็นหมอลำก็บ่รู้เรื่องรู้หยังนำเขาดอก อืม เราเป็นหมอลำก็บ่รู้จักอิหยังนำเขาดอก อยู่บ้านแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดอิหยังก็บ่รู้เมียนำเขา <laughs> ป๊าด เพิ่นคือมีน้ำน้อนี่ เพิ่นคือมีน้ำมาสูบใช้น้อ ร้อนมากมาก ทั้งไง ไงห่อมห่อม โอ้ รถคันนั้นไปก่อนแล้ว นี่นะครับ คาราวานความสุขของเรากำลังเคลื่อนที่ออกจากงานนี้ไปงานต่อไปนะครับ คาราวานความสุขของลูกอีสาน คาราวานความสุขของลูกอีสาน เสียงลำขับขาน พิณแคนประสานกล่อมใจ ป๊าด เสียงม่วนปานนี้ไปโฆษณาให้แม่แหน่ล่ะ <laughs> ตุ้มพี่ตุ้มน้อง ไปแล้ว ป๊าด ทางเข้างานเราเป็นจั่งซี้ติ โอ้ ตื่นขึ้นมาก็ได้หม้องนอนโลดพี่น้องครับ บ่รู้ว่าทางเข้างานเป็นจั่งใด เพิ่นเฮ็ดงามปานนี้ตั่วหนิ โอ้ย แต่สะออนพี่น้องครับพู้นน่ะ เพิ่นคือเฮ็ดงามแท้ ตื่นขึ้นมาก็ฮอดงานโลดแหล้ว บ่รู้จักว่าฮอดไสแหน่ จักว่าเขาจอดไส งานเมื่อคืนนี้เราเล่นอยู่ที่ร้อยเอ็ดนะครับ นี่ งานนี้เราอยู่ร้อยเอ็ดอยู่ เรากำลังสิเดิน เรากำลังสิเดินทางไปบุรีรัมย์นะครับ วันนี้เราเดินทางไปด้วยกันนะครับ ถ่ายบรรยากาศรถบัส รถหมอลำเคลื่อนย้ายนะครับ โอ้ นี่เด้ไป เอ้า เราคือได้ไปทางนี้ ป๊าด รับฝากรถอยู่พี้ก็มีพี่น้องครับ จ้ะ เพิ่นรับฝากรถ ท่าม่วง เราอยู่ท่าม่วงแม่นบ่ โฮมสเตย์ โอ้ มีโฮมสเตย์ด้วย โอ้ย เราหมุนเข้ามาปานนี้ตั่วนี่นะ โอ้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 มีมดแดงมาแล้ว ป๊าด เราหมุนเข้ามาปานนี้ตั่วนี่พี่น้องครับ ป๊าดป๊าดป๊าด เข้าซอกเข้าซอย ซั่วสิได้มาพ้อพี่น้องครับพี่น้องครับ ออกถนนใหญ่แล้ว เจอกันบุรีรัมย์นะคะ หมอลำใจเกินร้อย พ่อบอยศิริชัย แม่แอนอรดีนะครับ ตอนนี้เพลงแม่ก็ออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผู้สาวอ้ายเก่งคือหยังนี่พี่น้อง อย่าลืมไปกดติดตามกดฟังที่ช่องแม่แอนนะครับ แอนอรดี Official นะครับผม ไปฟังเพลงเต็มๆได้เลยนะครับ ฟังมาแล้วเพลงคือดีมาก เนื้อเพลงคือดีมากครับ พี่น้องไปฟังแล้วมารีวิวให้ฟังแหน่เด้อพี่น้องครับ เจอกันบุรีรัมย์ครับ